สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้าแนวทางของวันจันทร์จ้าวันที่16เดือน6 2568จ้ามื้อนี้มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้ามื้อนี้มีแต่เลข6อย่างเดียวเลยเนาะวันเดือนปี16เดือน6 68โอ้โหมีแต่เลข6สำหรับผลลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของที่13จ้าแนวทางของเฮาให้เด่นหาวิ่งรูดหาจะเด่นตัวเดียววิ่งรูดตัวเดียวฟันตัวเดียวแขนแขนสำหรับผล6ตัวเข้ามา5016ล่างอาแล้วก็30เนาะสำหรับแนวทางของเฮาสูตรเม็ดเดียวสรุปให้แบบง่ายๆละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮาเด่นหาวิ่งรูดหามาจะมาล่างชุด6ตัวเนาะสำหรับที่เหลือก็ถือว่าพลาดไปเนาะล่างสุด4ตัวกับบนของเฮาจ้ะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮารอบนี้มาล่างชุด6ตัว50ตรงๆจะตัวเน้นเต็มๆเลยโอ้ถ้าพี่น้อง FC จะได้ใส่ถ้านำไปเป็นแนวทางล่าง6ตัวก็ถือว่าปังๆอยู่เนาะตรงๆเลยบ่ต้องกลับสำหรับลาวพัฒนาลงให้2สูตรเราจะสูตรเดิมสูตรหลักกับสูตรเม็ดเดียวจะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาบ่แผ่วจ้ะโอ้โหบ่แผ่วเลยให้เด่นวิ่งรูด1กับ3จะมาเต็มๆเลยตัวละ1กับ3กันเด่น0จ้ะเด่นของเฮา3ตัวนี่คือมาเต็มๆเลยเนาะชุดเด่นให้เด่น1กับ3วิ่งรูดชุดกันเด่น0สำหรับแนวทางของเราถือว่าจับคู่เขาเต็มๆเลยเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะทั้งล่างชุด6ตัวล่างชุด6ตัว50เข่า0 5ชุดกันแล้วก็2ตัวล่างสุด4ตัวสุดเด่นเต็มๆ1 1 6ตัวเน้นเต็มๆตรงๆเลยบนมา30สำหรับ30ก็คือโอ้จังๆเลยเนาะ30ของเฮาเด่น3รูด3ของเฮามาจะไซวิ่งไซรูดของเฮาหยิบจับทั้ง3ทั้ง1ไปวิ่งไปรูดกะเต็มๆเลยเนาะจับคู่เข่าชุดกัน0330โอ้โหเต็มๆครบทุกประตูจ้ะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้ะโอ้โหปังคักอีหลีบ่แผ่วจ้ะสำหรับสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ามื้อนี้มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยให้ด้วยจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยลงให้2สูตรเนาะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งได้เนาะจ้ะถ้ามีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะรัฐบาลไทยของเฮาจ้ะมื้อนี้หลายแนวทางเนาะจ้ะทั้งฮานอยทั้งลาวพัฒนาเนาะแนวทางรัฐบาลไทยอีกเนาะจ้ะโอ้โหออกมือเดียวกันคักชนกันคัก สนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้า สำหรับสูตรเม็ดเดียวหวยลาวมื้อนี้ให้เด่น2วิ่งรูดจ้า โอ้เด่นวิ่งรูดตัวเดียว จับให้เป็นแนวทาง8คู่จะไซวิ่งไซรูดของเฮาถามัก2สอบ2นำไปวิ่งไปรูดได้จ้า ถามบ่มัก2บ่สอบ2สูตรเดิมสูตรหลักยังอยู่เด้อจ้า จับคู่2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 2 0ตัวเน้นจ้า สูตรเม็ดเดียวเด่น2รูด2เน้น2 3โอ้เน้นเลขพี่น้องเลยตัวนี้2 5 2 6 2 0 1 1 2 3 4ฮะครบเนาะ เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจะสูตรเม็ดเดียวจะตามนี่เลยเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะมีตัวมักตัวชอบจังตามจ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า